ทางแม่สมหวังก็สิมอบเงินให้ทางน้องเพิ่นเลยเนาะ ให้น้องเพิ่นนับเบิ่ง เลย เลย <laughs> ใจอ่างดูเนี่ย อ๋อ เคยได้เงินหลายชำนี้อยู่วะนะ
บ่เคย
บ่เคย นี่เป็นครั้งที่สองที่ได้จากอ้ายเพิ่นเนาะ
โดย
ดีใจหลายวะนะ
โดย ดีໃຈ.
โดย ดีใจหลาย เพิ่นก็เป็นจำนวนเงินอยู่
ດີໃຈ.
ພໍດີບໍ່? ພໍດີແລ້ວກໍເອົາ. ໂອເຄ ໃສ່ຖົງ ໃສ່ຖົງບໍ່ ຫຼືຖືເລີຍ? ໃສ່ຖົງ <laughs> ມືຖືຢູ່ເຮືອນເຕ້. <laughs> ຈ່າຍເງິນເພິ່ນກ່ອນ. ເປີດພາບມາມື້ນີ້ກໍ <coughs> ພາ FC ມາເບິ່ງເຂົ້າເນາະທຸກຄົນ ກຳລັງອອກຮວງ ຮວງກຳລັງຊິເປັນນ້ຳນົມ ພາສາບ້ານເຮົາເອີ້ນເນາະ. ກ່ອນອື່ນກໍຕ້ອງກາບສະບາຍດີ ແລະ ສະຫວັດດີເດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ <coughs> FC ເບິດສຸຂຸສຸຄົນ ບໍ່ວ່າຊິຢູ່ພາຍໃນ ແລະກໍຕ່າງປະເທດເນາະ ກໍຍິນດີຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ຊ່ອງ YouTube ຂອງແມ່ສົມຫວັງ Channel. ມາພົບມາພໍ້ກັບແມ່ສົມຫວັງມື້ນີ້ ກໍຊິໄດ້ນຳພາ FC ໄປຫາສາວໂສດເນາະ. <coughs> ກໍເຊິ່ງມີຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີເນາະ ຢູ່ທາງ USA ເພິ່ນໄດ້ຝາກເງິນມາຊື້ລອງເທົ້າໃຫ້ສາວໂສດເນາະ ພາສາບ້ານເຮົາກໍຊື້ເກີບຫັ້ນແຫຼະທຸກຄົນ ເກີບສະກໍ ໃຫ້ສາວໂສດ. ແມ່ສົມຫວັງກໍໄດ້ຊິ ກຳລັງຊິໄປທຳໜ້າທີ່ເນາະ ກໍຂໍເປີດຄລິບກ່ອນ. ຢູ່ທົ່ງນາບ້ານແມ່ສົມຫວັງເອງເນາະທຸກຄົນ. ຕອນນີ້ກໍແດດບົດພໍດີເລີຍ ຄືຢາກເປັນຄຶ້ມໆ ຝົນຊິມາໃນກະປານນັ້ນ. ກໍຕ້ອງກາບຂອບບຸນຂອບຄຸນ FC ທີ່ເພິ່ນຝາກເງິນມາໃຫ້ແມ່ສົມຫວັງເປັນສະພານຮັກໃນຄັ້ງນີ້ເນາະ. ຂອບຄຸນຫຼາຍໆ ຫຼືວ່າຂອບໃຈຫຼາຍໆ ທີ່ໄວ້ເນື້ອເຊື່ອໃຈໃຫ້ແມ່ສົມຫວັງເປັນສະພານຮັກໃຫ້ໃນຄັ້ງນີ້ເນາະ. ກໍຂໍໃຫ້ເພິ່ນຢູ່ດີມີແຮງ ສຸຂະພາບເຂັ້ມແຂງ ອາຍຸໝັ້ນຂວັນຍືນ ຄວາມເຈັບຢ່າໃຫ້ໄດ້ ຄວາມໄຂ້ຢ່າໃຫ້ມີ ໃຫ້ມີແຕ່ສິ່ງດີໆເຂົ້າມາໃນຊີວິດ ນອນຫຼັບກໍໃຫ້ໄດ້ເງິນໝື່ນ ນອນຕື່ນກໍໃຫ້ໄດ້ເງິນແສນເດີເນາະ. ເພິ່ນໃຫ້ມາສ່ຳນີ້ກໍຂໍໃຫ້ກັບຄືນຫາເພິ່ນຮ້ອຍເທົ່າພັນເທົ່າເນາະທຸກຄົນ. ໂດຍ ສາທຸ. ແລະທີ່ສຳຄັນກໍຂໍໃຫ້ຄິດຫຍັງກໍຂໍໃຫ້ໄດ້ສົມດັ່ງມະໂນຫວັງເດີ ຄິດຫຍັງກໍໃຫ້ໄດ້ສົມດັ່ງປາດຖະໜາ. ໂດຍ ສາທຸ. ເພິ່ນກໍໄດ້ຝາກມາໃຫ້ໄດ້ 2 ວັນແລ້ວເນາະທຸກຄົນ ແຕ່ວ່າແມ່ສົມຫວັງກໍຕິດທຸລະ ເພາະວ່າເຮືອນຂອງພໍ່ສົມຫວັງເພິ່ນ ເຮືອນ ทางบ้านพอสมหวังแล้วเนาะเพิ่นได้จัดงานบุญขึ้น เฮ็ดกองบุญภาษาบ้านเฮาเฮ็ดกองบุญน้ำพ่อกับแม่ของพอสมหวังหั่นแหละ ขึ้นสองกอง ให้จัดในงานมือออกพรรษานี่แหละทุกคน มือวันที่8ได้เป็นมือตั้ง มือวันที่9และตักบาตรถวายสังฆทานเนาะทุกคน ถ้าว่า FC ท่านใด อยากมาหลินมาเที่ยวก็เชิญเด้อเนาะ อยากว่าอยากมา ม่วนมาซื่นมาเบิ่งบุญ ว่าเพิ่นจัดกันแนวใดเนาะทุกคน ประเพณีบ้านเฮา ก็เชิญเนาะทุกคน ก็โอเคเนาะทุกคน เพื่อบ่เป็นการซักซ้าเสียเวลา เดี๋ยวแม่สมหวังสิพาไป หาสาวโสดเพิ่นพร้อมๆกัน เพราะว่า สิได้ไปเอาเพิ่นอยู่เฮือน แล้วก็พาเพิ่นไปตลาดอีก ไปซื้อเกิบ ไปเลือกเอาสี ไปเลือกเอา เบอร์เนาะทุกคน คันสิซื้อไปให้เพิ่นโลดว่าย่านมัน บ่พอดีตีนเพิ่น หรือว่าย่านมันใหญ่ ย่านมันน้อย ประมาณนี้นะทุกคน ก็เลย สิไป เอามอเตอร์ไซค์ไปซ่อนเอาเพิ่นอยู่เฮือน แล้วก็สิไปตลาด จากเฮือนเพิ่นไปตลาดก็สิประมาณ 3 กิโลกว่าๆเนาะ พอเป็นน้ำแล้ว บ่ได้ลงมาแต่โดนเติบ โอ้ เขียวงามเนาะทุกคน ใกล้สิได้เกี่ยวแล้ว ก็โอเค ไปพบไปพ้อกัน ตอน ไปหาสาวโสดเนาะทุกคน โดยสบายดี
สบายดี
โดย <coughs> บ่ได้เห็นกันก็โดนเติบเลยเนาะ
โดย
เกี่ยวข้าวแล้วบ่
เกี่ยวแล้ว
เกี่ยวแล้ว เออ เกี่ยวได้จักมื้อแล้ว
สองมื้อนี้
สองมื้อนี้ <coughs> เป็นจั่งใด มีคนทักคนคุยเข้ามาหลายคนเพิ่มขึ้นบ่ หรือว่าแนวใด
โดย
มีอยู่บ่ แต่ตอนนี้นี่ มีคนของใจแล้วบ่ หรือว่าจั่งใด
บ่ฮู้คือกัน
เอ้า ยังบ่ได้มีคุยกับไผแบบหนักแน่นขึ้นบ่
มีอยู่
จักคน
คนเดียว
คนเดียว เป็นคนที่ซื้อเค้กให้บ่ หรือว่าจั่งใดเนาะ <laughs> ปัจจุบันนี้ก็ได้คุยได้ลมกับเพิ่นอยู่บ่
โดย
คือ ทางมื้อนี้ก็มาอัปเดตคืนตื่มเนาะ คือได้ยินข่าวว่าน้องเพิ่นอยากได้รองเท้าบ่
โดย
<laughs> ภาษาลาวเอิ้นว่าหยังรองเท้านะ
เกิบ
เกิบเนาะ เป็นเกิบที่วัยรุ่นกำลังฮิต กำลังมักบ่ <laughs> เกิบหยังนะ
เกิบสกอ
เกิบสกอ ฮู้ราคาเพิ่นแล้วบ่
โดย
ฮะหมู่ซื้อเท่าไหร่หมู่ซื้อ
ประมาณ500
ประมาณ500 บาทเนาะ มีสีของใจแล้วบ่ <laughs> มักสีใด
สีแดง
มักสีแดง เคยถืออยู่บ่เกิบสกอ
ก็เคยอยู่
แต่ตอนนี้มันขาดเลยเนาะ <laughs> ก็เลยอยากได้คู่ใหม่มาเนี่ย
โดย
กับทางมื้อนี้ก็ข่อยก็มีข่าวดีมาแจ้งเจ้าเนาะ ก็คือว่าเพิ่นน่ะฝากเงินมานำแม่สมหวังมาซื้อรองเท้าให้ แล้วก็ฝากมาให้
โดย
พ่อกับแม่เจ้าคนละ1,000 บาท <coughs> แต่ ทบิดก็ว่าสิไปถ่ายคลิปพ่อกับแม่เจ้าเนาะแต่ว่าเพิ่นอยู่นาบ่นะ
โดย
หนทางก็เปื้อนหลายเนาะ
แม่
อีกอย่างเพิ่นก็บ่สะดวกปานใดทุกคน <laughs> ยังอายอยู่เนาะ
โดย
เพิ่นบ่เคยออกกล้องจักเทื่อ
แม่น
ก็เลยถือโอกาสนี้มอบให้พ่อกับแม่น้องลินผ่านทางน้องลินเนาะ
โดย
เอาไปให้เพิ่น ซื้อหันซื้อนี่แนวที่เพิ่นอยากซื้อใส่เนาะ
โดย
ได้บ่
โดยได้
ฝากไปให้เพิ่นก็ได้เนาะ
โดย
ที่แรกก็ว่าสิไปฮอดหน้าเพิ่นน่ะทุกคนเลยแต่ว่า หน้าก็ไกลเติบหนทางก็ยากแน่ก็เลยฝากผ่านทางน้องลินอีกอย่างแม่เพิ่นก็ บ่สะดวกปานใด ยังอายกล้องเนาะ <laughs> ทางน้องลินนี่ใครแน่ล่ะบ่อยากอายกล้องปานใดบ่
โดย
ที่แรกนี่อายบ่
แม่น
ความฮักเด้เป็นจังได ดีขึ้นกว่าเก่าบ่คุยเรื่อยกว่าเก่าบ่ ถามจริงๆเนาะทางน้องเองนี่ก็รับเพิ่นได้อยู่บ่โทรเปิดกล้องอยู่บ่
เปิดได้โทรได้แต่ว่ากล้องมันอยากมัวหน่อยหนึ่ง
เคยเห็นหน้าเพิ่นแล้วบ่
โดย
ในระหว่างที่เห็นหน้านี่กะรับเพิ่นได้อยู่บ่นะ
โดยได้
ถ้าว่าเพิ่นมาตบมาแต่งนี่แม่นเจ้านี่สามารถไปอยู่นำเพิ่นได้
โดย
เพราะว่าพ่อแม่มีลูกหลายอยู่เนาะ
โดย
พ่อแม่ก็ฮู้อยู่บ่ว่าเจ้าออกมาเปิดใจ
รู้
<laughs> เพิ่นก็ตามใจเฮาเนาะ มื้อนี้เป็น เนื่องในโอกาสงานบุญออกพรรษา ได้ไปเที่ยวไสอยู่บ่
บ่ได้ไป
มื้อเช้านี้ได้ลงใส่บาตรอยู่บ่
อือ
บ่ได้ลงซ้ำ ตื่นสายแล้วผู้สาวเนาะ <laughs> แม่นบ่
มันหลายอย่างเลยบ่ได้ลง
เพื่อแล้วเวียกแล้วงานเนาะ ปกติก็เคยไปลอยกระทงอยู่บ่
เคยไป
ลอยกับไผกับผู้บ่าวหรือลอยผู้เดียว
กับหมู่
ลอยกับหมู่แม่ยิงนี่
โดย
ยังบ่ทันมี ผู้บ่าวเนาะก็เลยไปลอยผู้เดียว ปีนี้ก็จะไปอีกบ่ ไกลบ่บนลอยกระทงน่ะอยู่แถวใกล้บ้านนี่บ่เรือนี่ล่ะ
ก็อยู่วัด
อยู่วัดอยู่ในบ้านนี่
โดย
เพิ่นครบงาน แล้วก็มีการลอยกระทง
โดย
วัดอยู่หม่องใดเหนือเฮือนเจ้าบ่หรือว่าอะไร
ลงไปทางเรือนเราแป๊บหนึ่งก็ฮอด
ลงไปทางทุ่งนา
โดย
นี่หนองสะ ก็มีหนองสะได้จังลอยกระทงได้เนาะ <laughs> อัน น้องลิ้นนี่ ถ้าเพิ่นโทรมานี่ก็รับทุกครั้งบ่
โดยถ้าบ่มีเน็ตก็บ่ได้รับ
เจ้าเองนี่ใช้บัตรเติมเงิน
โดย
มันยังบ่ได้ใช้ Wi-Fi เนาะ
โดย
บัตรหนึ่งนี่กุ้มได้จังมื้อ
บางทีก็2มื้อบางทีก็มื้อหนึ่ง
อิงตามลิ้น
โดย
คันถ้าเติมรายเดือนได้ใช่เคยเติมอยู่บ่
บ่
ยังบ่เคยจักเทื่อ
เลย
มีแต่เติมเป็นบัตรเอาบัตรเบิดเลยก็เช็ด ฟรีบัตร คันเพิ่นสิมาลิ้นมาเที่ยวนี่ทางน้องลิ้นนี่สะดวกไปเที่ยวกับเพิ่นอยู่บ่
โดย
ไปคนเดียวบ่หรือเอาหมู่ไปนำหรือเอาแม่สมหวังไปนำ
เอาไผไปนำก็ได้
อ๋อ เว้าดีเด้บัดเพิ่นมาแล้วเปลี่ยนใจน้องบ่สะดวกบ่ได้เลยเด้อ <laughs> อยากไปเที่ยวใช้หลายแฮงกว่าหมู่
บ่รู้
บ่จักบ่อนเที่ยวเนาะ เพราะว่าบ่เคยไปเที่ยวจักเทื่อ
โดย
ฮู้จักแต่แถวน้ำบ้านตัวเอง
โดย
ทางน้องเพิ่นยังบ่เคยออกจากบ้านไปหาเที่ยวบ่อนอื่นจักเทื่อก็เลยบ่ฮู้บ่อนเที่ยว ว่าอย่างจักสุดก็แม่นบุญงานบุญอยู่ในวัดเนาะ
โดย
เคยไปลิ้นกลางค่ำกลางคืนเฮือนหมู่อยู่บ่
บ่ได้ไปมีแต่หมู่มาหลิ้นนำ
กินข้าวเพลน่ะบ่มัน
ยัง
ยังบ่ทันได้กินข้าวเพลซ้ำ
โดย
กินแต่ตอนเช้า
โดย
กินกับหยังเช้าเนี่ย
กินกับปิ้งปลา
ปิ้งปลา ซื้อบ่หรือว่ามาแต่นา
มาแต่นา
ปิ้งปลากับตำบักหุ่งโอ้อร่อยแล้วเนาะ <laughs> เกิดเพิ่นใช้เกิดเพิ่นเจ้าเด้
เด้อ
อยู่กับตารถเนาะ <laughs> ตอนนี้ก็มานั่งล้มกับน้องเพิ่น คันได้เงินแม่สว่างมอบเงินให้แล้วนี่ไปใช้มื้อนี่ ไปหน้าบ่หรือว่าไปใช้
ไปนาไปหาแม่
อ๋อไปหน้าไปหาแม่ไปเชื่อไพ่แม่แล้วเนาะ
โดย
<laughs> อย่าลืมถ่ายรูปตอนมอบให้แม่ส่งให้เพิ่นเบิ่งเด้อ
โดย
ดีใจอยู่บ่
ดีใจ
<laughs> ก่อนเด้อเดี๋ยวแม่สว่างนำเงินให้ก่อน ทางแม่สว่างก็สิมอบเงินให้ทางน้องเพิ่นเลยเนาะ ให้น้องเพิ่นนับเบิ่ง เลย เลย <laughs> ใจอ่างดูเนี่ยอ๋อเคยได้เงินหลายชำนี้อยู่วะนะ
บ่เคย
บ่เคย นี่เป็นครั้งที่สองที่ได้จากอ้ายเพิ่นเนาะ
โดย
ดีใจหลายวะนะ
โดยดีใจ
โดยดีใจหลายเพิ่นก็เป็นจำนวนเงินอยู่ 2,000 บาทที่เพิ่นมอบให้
โดย
ฝากเจ้าขอบบุญขอบคุณเพิ่นเลยเด้อ
โดย
ลงมือขอบคุณเพิ่นเด้อ เว้าเบิ่งดู
ใจละ
<laughs> เลย ขอให้เพิ่นอายุมั่นขวัญยืนเถอะ
โดย
เลย น้องเพิ่นก็เว้าบ่เป็นปานใดเนาะ <laughs> เลย ตื่นเต้นจนเว้าบ่ออกวะนะ <laughs> ส่วนของเจ้าก็แม่นได้รองเท้าเนาะอันนี้ก็เป็นเพิ่นมอบให้พ่อแม่ เพิ่น อาจสิมีเสียงรบกวนแน่เนาะเพราะว่านางอยู่แคมทางทุกคนเลย <laughs> ก็มีหยังอยากฝากถึงเพิ่นอยู่บ่นะ ฮะ
บ่มี
บ่มี ก็มีแต่ซำนี้เนาะแม่สมหวังก็ถือว่าทำภารกิจเสร็จสมบูรณ์ในการเป็นสะพานหักให้ในครั้งนี้เนาะนะ ก็ขอให้ความหักของเจ้าทั้งสองสมหวังเนาะ
โดย โดย
<laughs> น้องก็ว่าบ่ออกเคยไปเที่ยวอยู่บ่งานบุญอยู่อันแขวงสะหวันนะเขตนะนี่
เคย
ช่วงเฮือหั่นใด ปีนี้กะว่าสิไปอยู่บ่
ไป
มีรถสายทางไปบ่หรือว่าขี่รถส่วนตัวไป
ตอนนั้นไปกับเจ้บ่อนที่พ่อเฮ็ดเวียกนำ
ไปกับเจ้บอนที่พ่อเจ้าไปเฮ็ดเวียก
โดย
เพิ่นไปฟรีบ่
โดย
ขี่รถไปนำเพิ่นฟรีเนาะเงินเฮาซื้อกินเอง
โดย
ก็ยังใครมีรถขี่ไปเนาะ พอได้เบิ่งซื้อบังขาวหลามบังหนึงกินก็อิ่มแหละคนน้อยๆนึง <laughs> ส่วนหลายไปนี่เห็นอยู่บ่เฮือ
เห็น
สิไปมื้อวันสุดท้ายบ่หรือว่าวันใด
ไปมื้อนี้
สิไปมื้อนี้เลย
โดยประมาณ2-3 โมงก็ไป
ไปดินเลยก็มงประมาณ2 ทุ่มเลยกลับบ้าน
โดย
เพราะว่ามื้อแรกนี่มีลอยกระทงแน่เนาะ
โดย
หวังว่ากระทงเจ้าสิลอยไปทางใดเด้เนาะปิ้นแขว่งแขว่งอยู่ <laughs> กระทงลงทางคือเพลงเขาร้องไปเนาะก็โอเคเนาะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็สิได้ขอจบคลิปไปเท่านี้ก่อนเนาะนางเนาะ
โดย
ไว้พ้อกันใหม่อีกเทื่อหน้าเนาะ
โดย
โดยสบายดี
โดย
โดย